สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกล้องนะครับ และร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะครับ ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ วันนี้มีรถเทิร์นนะครับ สภาพดีเลยอีกหนึ่งคันมาแนะนำคันนี้หลายคนบอกว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะทำคลิปรีวิวยาวให้ดูสักทีนะ วันนี้มีโอกาสแล้วนะครับ ได้เอามาให้ทุกคนได้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ สามารถดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจได้เลยนะ คันนี้เป็นคันไหนไม่ได้นะครับ กับคันนี้เลย Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า V คันนี้เป็นตัวท็อปนะ ผลิต สองพันสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบแปด นะครับนะ ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับ นี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ คันนี้ราคาดีมากๆ แค่เพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครซื้อสด ไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าใครอยากจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ผ่อนคร่าวๆแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทสูงสุด แปดสิบสี่ งวดได้เลยนะ กับ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า V ตัวท็อปคันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันที่ด้านหน้าของเขาก่อนนะ เข้ามาดูใกล้ๆ โอ้ดวงไฟของเขายังใสกิ๊กนะ ใสกิ๊ก ได้เป็นไฟเป็นโปรเจคเตอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคันนี้ คือดวงไฟใสๆแบบนี้ บอกได้เลยว่า เขาขับเฉพาะช่วงกลางวัน โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นกลางคืนนะครับ ไฟพวกนี้จะเริ่มมีอาการเป็นฝ้าแล้ว แต่คันนี้ยังใสกิ๊กอยู่เลยนะครับ ได้เป็นโปรเจคเตอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้สีสวยนะครับ สีดำทั้งคันเลยนะครับอ่ะมาดูด้านข้างของเขาต่อนะครับ นี่ได้เป็นล้อแม็กสเปคเดิมนะครับ ของเขานะ ยางเปลี่ยนมาให้แล้วเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ดอกยังดีนะครับ ยังลึกๆอยู่เลยนะ ใช้ไปอีก สองถึงสาม ปีนี้สบายๆนะครับ เพราะว่ารถ Sienta รถ ขนาดเนี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้เดินทางไม่ค่อยไกลมากนะครับ ใช้ไปอีกยาวๆเลยนะครับอ่ะด้านข้างของเขานะ นี่เดี๋ยวมาดูด้านภายในของเขานะครับ ภายในของเขาเบาะหนังนะครับ สภาพดีมากๆเลย นะ นี่ เดี๋ยวเขามาดูภายใน โอ้โห ภายในกว้างขวางนะครับ ทุกคน นั่งสบายนะ นี่แบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนิดนึง นี่โอ้โหสตาร์ทติดชึ่งเลย อันนี้สตาร์ทรถให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูหน้าจอเขาเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะโอ้ครบครันเลยนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธมีหลายอย่างให้เล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดู อ่าโอ้โห กล้องถอยหลังชัดเจน นะครับคันนี้ ครบครันและนี่ด้านบนนะครับ กระจกก็เป็นแบบ บันทึกมีกล้องบันทึกการเดินทางให้นะครับนะแล้วก็ตัด แสงอัตโนมัติให้แล้วเรียบร้อยนะฝ้าเพดานของเขาสะอาดสะอ้านนะไม่มีริ้วรอยนะครับนะเดี๋ยวให้ดูพวงมาลัยของเขานะครับนี่ อันนี้ให้ดูพวงมาลัยก่อน นะครับ ฝั่งนี้ก็ควบคุมความบันเทิงนะ นะครับ อันนี้ก็ควบคุมเกี่ยวกับข้อมูลตัวรถนะครับทริปต่างๆนะครับ ให้ดูแผงประตูนะครับโอ้โหอยู่ในสภาพดี นะครับ อันนี้ก็ล็อกเปิดประตูเออเปิดหน้าต่าง นะครับแล้วล็อกรถ นะล็อกประตูอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับกระจกมองข้างอยู่ตรงนี้ นะครับ แผงประตูอยู่ในสภาพดีนะคันนี้ได้เป็น Engine Start แบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ และตรงนี้เป็นปุ่มกด ของประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับคันนี้มีประวัติเข้าศูนย์รถใช้น้อยนะครับ เลขไมล์แท้แค่แปดหมื่นเก้าพันกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับนี่ สภาพดีมากนะครับนี่เอกสารอยู่ครบ อันนี้เป็นใบห้อยคอจากศูนย์โตโยต้านะชัดเจนแบบนี้เลย นะครับนี่ เอกสารต่างๆ คู่มือต่างๆ อยู่ครบคันนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ มีคู่มือการใช้งาน นะครับ แล้วก็อันนี้ประวัติที่เข้าศูนย์โตโยต้ามานะครับ เดี๋ยว อ่านให้ดูแป๊บหนึ่งนะ นี่เช็ค โอ้โห หลายรายการมากนะครับ ไม่ว่าจะตรวจระบบเครื่องระบบเบรกนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับไส้กรองมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ล้างหัวฉีดให้ครบคันนะ คันนี้ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยนะ เอาไปใช้งานอย่างเดียวนะครับ ครบครบแบบนี้ ใช้ได้อีกยาวๆนะครับ เลขไมล์แท้แค่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับนะ สภาพเบาะยังอยู่ในสภาพดีนะครับ ใช้งานได้ แอร์เย็นนะครับโตโยต้าอ่ะ เดี๋ยวไปดู ตอนหลังกันต่อนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดประตูปึ๊บนี่ สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็หรือว่าเปิดตรงประตูตรงนั้นได้นะ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับ ภายในกว้างขวางนะเจ็ดที่นั่งเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ สามารถนั่งได้จริงนะคันนี้กว้างขวางเลยนะครับ มีจอเพดาน มาให้แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะ แอร์ด้านหลังสามารถปรับเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันนะครับโอ้โหสภาพแบบนี้ หาไม่ได้อีกแล้วนะ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กนะ เอาไว้ใช้ครอบครัวเอาไว้ไปจ่ายตลาดหรือว่าไปส่งลูกๆนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะ กับ Toyota Sienta นะครับ หนึ่งจุดห้า วี นะครับคันนี้ตัวท็อปเลยนะ มาดูด้านท้ายของเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เป็นแบบนี้ Toyota Sienta มีกล้องบันทึกการเดินทางด้านหลังนะคันนี้เป็นตัว V นะครับ นี่ นี่ฝาท้ายเบานะครับ นี่ภายในสวยงาม นะมีถาดรอง สิ่งของตรงนี้สะดวกสบาย ถ้าใครมีของที่แบบ อาจจะมีน้ำน้ำนะครับ วางตรงนี้ได้เลยนะ ภายในสะอาดกว้างขวาง นะครับ สวยงามนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูรอบคันกันอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับ ย้ำราคากันอีกทีนะครับ คันนี้ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี นะครับ เพียงราคาพิเศษไปเลยนะ เพียงแค่ สี่ แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดก็ไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าใครซื้อจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนคร่าวๆแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สภาพเบาะอยู่ในสภาพดีนะ นั่งได้กว้างขวางแอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันนะครับ นี่แบบนี้เลยนะคันนี้เป็นรถเทิร์นเข้ามาสวยมากนะครับ ดูให้แล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องอีกนิดนึงนะครับ นี่ ใครที่กำลังหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กอยู่นะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำเลยนะครับ เลขไมล์น้อยมากนะครับ แค่ แปดหมื่น กว่าโลนะครับ นี่ดูสภาพห้องเครื่องเขาโอ้โหอันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะทุกคน เสียงเครื่องเดินนิ่งเป็นสเต็ปเดียว นี่แบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดึงดูการโอ้โห น้ำมันไม่มีกระชอกนะ ทุกคนไม่มีควันออกมา รถใช้งานไปแค่ แปดหมื่น กว่าโลนะครับ มีประวัติเช็คศูนย์นะ ชัดเจนคันนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย โอ้โห ใครที่เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่บอกได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะ กับรถบ้านแท้ๆแบบนี้นะครับ กับเลขไมล์แค่ แปดหมื่น โลนะ รถปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียน สองพัน ปี สิบแปด นะครับ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า V คันนี้นะครับ ตัวท็อปนะ ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับ กับราคาเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดก็ไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ใครซื้อจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ผ่อนคร่าวๆแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ สูงสุด แปดสิบสี่ งวดได้เลยนะ ตอนนี้นะมีบริการซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะครับ ใครไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านนะ สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์กล้องได้นะครับ ศูนย์หกสอง หนึ่งสี่เก้า หกสามห้าเก้า นะครับ กล้องยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์หรือว่าสนใจรถคันไหนในร้านนะ อยากจะจับจองเป็นเจ้าของโทรเข้ามาได้เลยนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างได้เลยนะ และที่สำคัญนะครับ ร้านของเรา สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะครับ ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับตลาดสดธนบุรี หรือว่าตลาดขนส่งสายใต้ใหม่นะครับ เอ่อ แล้วก็สมาคมชาวภาคใต้นะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกสามารถปักหมุดนะครับ search ใน map ได้เลยว่า สิบเก้า โพธิ์ศรีทอง ร้านเปิดทุกวันนะครับ สามารถเข้ามาชมรถหรือว่าทดลองขับได้เลยนะครับ ที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนี้นะ และวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยกับรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เอาไปใช้ราคาดีราคาย่อมเยาแบ่งปันกันเอาไปใช้นะครับ กับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะครับ ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะ และใครที่อยากได้รถดีๆแบบนี้นะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะ เบอร์ที่ ศูนย์หกสอง หนึ่งสี่เก้า หกสามห้าเก้า ก้องยินดีให้บริการครับ และวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วย บ๊ายบายครับ